ใครเคยกินไหม 551 Horai นะ 551 Horai เนี่ยมันเป็นแบรนด์ซาลาเปาแบรนด์ติ่มซำเรียกว่างี้แล้วกันแบรนด์ติ่มซำอาหารจีนที่ เผยเรียกว่าเผยแพร่อยู่ในแถบคันไซ นะซึ่งแบบไอ Horai เนี่ยคือแบบมันเป็นแบรนด์ที่แบบว่า เป็นแบรนด์ที่เผย คุณไปเที่ยวโตเกียวคุณจะไม่ได้ซื้อกินเว้ยเพราะมันไม่เปิดในโตเกียวมันเปิดแต่แบบคันไซก็คือแบบมีทั้งอะไรนะโอซาก้ามีทั้ง เกียวโตโกเบอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่ง ผมเห็นมาตลอดเลยว่า คนไทยอ่ะเวลาแบบคนไทยนักท่องเที่ยวไทยตามกลุ่มท่องเที่ยวไทยอ่ะ มากินซาลาเปา Horai 551 Horai เนี่ยทุกคนจะพูดว่าไม่ใช่ทุกคนอ่ะแบบส่วนใหญ่เว้ยกระทั่งมีแบบเพจรีวิวหรือแบบว่าคนแบบรีวิวตามกลุ่มท่องเที่ยวว่าหนีไปอย่ากินไม่โน่หรือแบบว่าบางคนก็แบบอะไรนะคำเดียวพออะไรเงี้ยแบบว่าอร่อยกันตรงไหนทำไมไปต่อคิวกันนะ คือผมแค่แปลกใจว่า คนอื่นที่กินกันตอนนี้แบบ ผมว่ามันเป็นเรื่องของเทสอย่างหนึ่งเว้ย แล้วผมก็ค่อนข้างจะงงว่าเอ๊ะ ทำไมวะทำไมทุกคนไม่หลายคนไม่ชอบกันวะ คือสำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่า อย่างน้อยที่สุดนะ มันไม่ใช่แบบซาลาเปาที่เทพท็อปขนาดนั้นเว้ยแต่ว่ามันมีความเฉพาะตัวสูง มันจะไม่เหมือนกับซาลาเปาที่อยู่ตามร้านสะดวกซื้อหรือในเซเว่น แล้วก็ มันจะไม่ใช่ ซาลาเปาและติ่มซำที่เป็นประเภทแบบ ใส่จิ๊กโฉ่วอ่ะ แบบไม่ได้ใส่จิ๊กโฉ่วใส่กระเทียมหรือรสแบบ เค็มๆเหมือนของไทย มันจะเป็น ซาลาเปาแป้งหนึบๆนิดนึงเว้ย แล้วก็ขนมจีบเนี่ยจะรสอ่อนๆหมูสับเนี่ยจะแบบอ่อนรสอ่อนๆมากแล้วก็หมูที่อยู่ในแบบว่าหมูที่อยู่ในซาลาเปาก็จะเป็นรสแบบหมูเด้งๆอ่อนๆนะครับ แล้วร้านจะไม่มีจิ๊กโฉ่วให้เว้ย แต่มันให้อะไร มันให้มัสตาร์ดเว้ย ง่า มันให้มัสตาร์ด คุณ มันคือ mix and match ของเมนูที่แบบว่ามันโอซาก้ามากๆเลยคุณคือ เท่าที่ผมเคยกินมานะแล้วเป็น เอาพูดก็พูด นี่คือซาลาเปากับเตี๋ยวขนมจีบประเภทที่ผมชอบสุดในตอนนี้นะฮะจากการอยู่โอซาก้ามาเกือบ7ปี มันคือคุณจะได้กินซาลาเปาและขนมจีบ ในการแบบ ในการราดมัสตาร์ดอะที่มันมีความแบบว่ารสจัดจ้านแบบมัสตาร์ดอะ มันก็เลยแบบเฮ้ยผมว่ามันก็อร่อยนะเว้ย แต่ทำไมหลายคนหรือก็ชาวเน็ตในไทยกันไม่ชอบกันก็ไม่รู้นะครับซึ่ง ผมได้มีการโพสต์ในเพจไป ครั้งสองครั้งแล้วว่าแบบทำไมเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับมีผู้มาร่วมคอมเมนต์กันหลากหลายเยอะแยะมากเลยคือผมไม่ได้ว่าคนที่ไม่ชอบแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเรา มีแต่ลิ้นอย่างพวกเราเท่านั้นแหละที่กินได้เลยผมไม่ได้อวดแบบนั้นแต่ว่าผมแค่สงสัยเฉยๆว่ามัน เรากัดเข้างี้ ใน tier ฝั่งเรามันคือของอร่อยเว้ยแต่สำหรับหลายๆคนเนี่ยมันคือของที่แบบว่าโหกินไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยเฮ้ยมันเป็นของที่เสียงแตกได้ขนาดนั้นเลยเหรอผมก็เลยค่อนข้างแปลกใจนะสรุปก็คือ จากหลายๆคอมเมนต์ในโพสต์ในเพจเนี่ย น่าจะรวมๆได้ว่าลักษณะของแป้งแล้วก็หมูที่เขาใช้อ่ะ มันจะมีความหนึบแล้วก็เลี่ยน ไม่เชิงว่าเลี่ยนอ่ะมันๆแล้วกันมันมีความแบบ ชุ่มความมันๆหน่อยอ่ะเยอะกว่าสไตล์ขนมจีบที่คนไทยชินกันในไทยเรียกว่าแบบนั้นดีกว่าแล้วก็ การแมทช์รสชาติระหว่างความมันแบบนั้นแล้วเอามัสตาร์ดมาตัดความมันเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ taste ที่คนไทยจะคุ้นเคยมากนัก ดังนั้น เลยอาจจะพูดได้ว่าการ match รสชาติแบบนี้มันเป็น match ความติ่มซำที่มันไม่เหมือนในไทย มันมีความโอซาก้าแล้วก็แบบเฉพาะตัวค่อนข้างสูงบอกแบบนี้ดีกว่านะครับแต่ว่า สำหรับผมมันก็คือมันของอร่อยอยู่ดีอ่ะล่าสุดนี้อันนี้รูปล่าสุดเลยนะผมเพิ่งไปซื้อมากินเมื่อเท่าไหร่วะ2อาทิตย์ที่แล้ว ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่านี่คือของอร่อย นะครับใครที่มา มีโอกาสมาคันไซนะฮะมาแถวเนี่ยแบบโอซาก้าโกเบอะไรเงี้ย ลองหาร้านนี้ดูนะค่อนข้างมีค่อนข้างเยอะนะครับในอุเมดะก็มีเนาะในนัมบะนี่ก็มีนัมบะนี่สาขาเยอะมากนะครับก็ลอง search ดูนะคุณแค่ search เนี่ย551 Horai เนี่ยดูแบบ นี่ไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะคือเขาแม่งไม่มาจ้างช่องเราอยู่แล้วแต่ว่า แค่อยากแบบ อยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงกับซาลาเปานี้นะฮะว่า work ไม่ work นะก็ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวคันไซก็ลองดูแล้วกันนะประมาณนี้นะครับ